สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำ คั่ว ใบกระเทียมป่านะครับ คั่วใบกระเทียมป่าจะทำคล้ายๆกับคั่วผักขมนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเครื่องแกงนะครับท่านผู้ชมก็จะมีนะครับ พริกแห้งนะครับ หอมแดง กระเทียมกะปิผมใส่ ลูกผักชีด้วยนะครับ แล้วก็เราจะใส่หมูสับนะครับท่านผู้ชมปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลานะครับ สำหรับ คั่วกระเทียมป่านี้ ผมจะทอด กระเทียมกับหอมแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำนะครับขั้นแรกผมจะลวก นะครับ ใบกระเทียมป่าก่อนนะครับท่านผู้ชมผมลวกเลยนะครับ ตอนนี้เรามาโขลกเครื่องแกงก่อนนะครับ ใส่ในครกนะครับสลับโขลกเลยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราจะมาทอดพริกก่อนนะครับนะครับ แล้วก็จะทอดกระเทียมกับหอมแดงต่อนะครับกระเทียมกับหอมแดงผมใช้แป้งใส่นิดหน่อยนะครับเพื่อให้ กระเทียมไม่ติดกันนะครับ นี่ทอดพริกก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราลวก ใบ กระเทียมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เอามาหั่นนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการผัดนะครับ ผมใส่น้ำมันนะครับใส่นิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วผมใส่ พริกที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับใส่ใส่ลงไปเลยนะครับ ผัดพริกให้หอมก่อนนะครับท่านผู้ชม อืมหอม นี่นะครับเดี๋ยวเราใส่ หมูสับเลยนะครับ หอมมากเลยครับ หลังจากที่หมูสุกนะครับเราใส่ไปเลยครับนี่ครับ ใบกระเทียมป่านะครับ ต่อไปใส่ไป คนให้เข้ากันนะครับ หอมเลย ต่อไปผมจะปรุงรสชาตินะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือผมจะใส่ นะครับ น้ำปลาร้านะครับ ใส่น้ำปลาร้า ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบใส่ผงชูรสก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่เราผัดแล้วเราปรุงรสไปเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมจะใส่นี่นะครับผมจะใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วที่เหลือผมจะเอาโรยข้างบนนะครับ เวลาเราตักเนี่ยนี่ครับ ใส่ หอมกระเทียมที่เราทอดนะครับ มันจะได้ออกมาอร่อยนะครับท่านผู้ชม ว่าเชฟต่างแดนจะทำอร่อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ คั่วผัก กระเทียมป่าเราเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราตักใส่จานได้เลยนะครับ พร้อมรับประทานนะครับท่านผู้ชมครับ ครับใส่ไปเลย ตักใส่จานเสร็จเรียบร้อยโรยด้วย นี่นะครับ กระเทียม หอมแดงทอดกรอบนะครับแล้วก็พริกนะครับ พริกแห้งที่เราทอดเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันดูนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชิมดูนะครับท่านผู้ชมว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ ผมจะตักทั้ง ที่เป็นใบกระเทียมนะครับที่ผัดแล้วก็ กระเทียม หอมแดงที่ทอดนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ อืม ก็ต้อง พริกขี้หนู แห้งนะครับทอด อืม อืม อร่อยมากครับท่านผู้ชม ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ อืม วันนี้ผม คั่ว ต้มกระเทียมนะครับกระเทียมป่านะครับ ในสไตล์ของ คั่วผักขมนะครับหรือว่าคั่วสปินัชนะครับ อร่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ อร่อยมากๆนะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ สุดยอดเลย อืม